ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่เข้าสู่สถานีบ้านโป่งขบวนต่อไปเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 86 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีนครศรีธรรมราช ไปทางสถานีบางบำหรุ ผู้โดยสารที่เป็นตัวโดยสารไปขบวนรถเที่ยวนี้โปรดจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาทางที่ 1ครับ
เช้านี้ที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังนำห่วงทางสะดวกของขบวนด่วนที่ 86 นะครับ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ ขบวนด่วนที่ 86 นะครับ จะมาเข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ เจ้าหน้าที่ขึ้นเสาแล้วนะครับ เสียบห่วงทางสะดวกนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมขบวนกันนะครับ ตอนนี้นะครับขบวนด่วนที่ 86 นะครับกำลังเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ 4420 นะครับ Alsthom 4420 นะครับทำขบวนด่วนที่ 86 นะครับ ต้นทางนครศรีธรรมราช ไปทางบางบำหรุนะครับ
สำหรับขบวนรถด่วนขบวนที่ 86 เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีศาลายาสถานีบางสถานีสายถัดไปครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอบคุณครับ
ตอนนี้ขบวนด่วนที่ 86 นะครับกำลังเคลื่อนตัวออกจาก สถานีบ้านโป่งนะครับ เดี๋ยวจะผ่านเครื่องกั้นทางด้านเหนือนะครับ ก่อนที่จะเข้าโค้งบ้านโป่งนะครับ วันนี้มีตู้นอนปรับอากาศชั้น1นะครับ เป็นตู้ที่3นะครับ คันที่3นะครับ แล้วก็ ตู้ปรับอากาศชั้น2นะครับ มา3คันนะครับ นี่บริเวณโค้งบ้านโป่งนะครับ หน้าโรงเรียนสารสิทธิ์นะครับ ขบวนด่วนที่86นะครับกำลัง พาขบวนนะครับ เข้าโค้งบ้านโป่งนะครับ ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปบางบำหรุนะครับ จุดหมายปลายทางนะครับ วันนี้รู้สึกว่าล่าช้า100 กว่านาทีนะครับ วันนี้ อากาศยามเช้านะครับ หมอกลงจางๆนะครับ กำลังจะผ่านสะพานยกระดับนะครับ บริเวณชุมชนบ้านดงยางนะครับ ตอนนี้Alsthomนะครับเร่งเครื่องแล้วนะครับ ควันดำเลยฮะเร่งเครื่องควันดำเลยครับ เดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนๆไปถึงนู่นแล้วครับ ชุมชนบ้านเมงฮะ นี่นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หากถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปแล้วนะครับ ด่วนที่ 86 นะครับ